สวัสดีครับผม มื้อนี้ครับผมเนาะวันที่ ยี่สิบสาม กันยายน สองห้าหกห้า ครับผม มื้อนี้ครับผมจะโทรหา เซียนอุดรให้ เอฟ ซี ทางช่องครับผมถ้าชอบครับผมฝากกดติดตาม กดไลค์กดแชร์ครับผมเนาะโทรหาพ่อครับผม อากาศเปลี่ยนแปลงครับผมเนาะ เดี๋ยวฝนตกครับผมเดี๋ยวฮ้อนครับผม
เอา
สวัสดีครับผมพ่อครับ
เออ
ครับผมพ่อ พ่อครับ
อยู่ไสตอนนี้
อยู่ในป่าครับผมพ่อครับ
อยู่ในป่า
ครับผมพ่อ
โอ้เสือสิบ่คาบไปกินบ่
<laughs> ครับผมพ่อครับ แล้วพ่อครับผม
ฮะ
เมื่อนี้โทรมา ขอแนวทางจากพ่อครับผมมื้อนี้ครับ
ครับครับ
คือบ่ค่อยได้ยินเสียงพ่อ
มันบ่ค่อยได้ยินเสียงนะ
เป็นน้ำโทรศัพท์พ่อบ่
ผมพ่อก็บ่ค่อยได้ยินตัว ฮะ
ผมได้ยินพ่อได้เดียวนึงครับผม
ชัดบ่
ชัดครับผมชัดอยู่ชัดอยู่ชัดเหรอครับ
เออเอา ชัดก็ว่ากันไป
เป็นไงพ่อครับผมงวดที่แล้วพ่อ
ตามสูตร หืม
เป็นไงครับผมงวดที่แล้วครับผมพ่อ
โอ้ยงวดที่แล้วก็คือว่าละนิดๆหน่อยๆ
ได้บ่ครับผม
ได้อยู่ได้อยู่
อืมเพราะว่างวดที่แล้วครับผมเนาะบ่ได้ตามเลขพ่อเพราะว่าพ่ออยู่ไกลครับผม พ่อครับ
ได้อยู่นิดๆหน่อยๆบ่ได้หลาย
คือเงียบคือเงียบแท้บ่มาหาปูบ่ครับวันนี้ครับผมปูเอาพ่อพ่อ
บ่ได้ไปครับบ่ได้ไป
เนาะนึกว่ามาหาปูสี่ศูนย์ครับผม
บ่ครับบ่ได้ไปเลย
ครับผมพ่อ พ่องวดที่แล้วถือเก็ตหาหรือศูนย์สามครับผม
เว้าถึงสูตรมันก็เข้าทั้ง ศูนย์สามกับเจ็ดห้าแหละแต่ว่าพอเหลือเจ็ดห้า
ได้เก็ตหาสิครับผม
เออ ตัวนักกันเล่นเจ็ดเจ็ดศูนย์พันคูณพัน
ป้าเจ็ดศูนย์ ครับผม
เขาก็ไล่ลักเอา
ครับผมก็ซื้อครับผมพ่อเจ็ดศูนย์เจ็ดหนึ่งครับผม
ศูนย์เจ็ดศูนย์ทอดเก้าเจ็ดศูนย์
ครับผมพ่อ
ได้โต๊ด
ได้ยังกับพ่อ
อืม
พ่อครับ พ่อ
ฮัลโหล
ได้ยินป่ะพ่อ
ได้ยินอยู่
ครับผมครับ นึกว่าบ่ได้ยิน
<laughs> บ่หนวกเด้
<laughs> ครับผม ครับผมพ่อเอาครับผมพ่อมื้อนี้ ขอแนวทางจากพ่อครับผม
ได้ได้ได้
ครับผมพ่อครับ
เริ่มเลยป่ะ
เอาเลยครับผมพ่อครับ
บนล่าง
บนล่างครับผม
รูดเจ็ด รูดเจ็ดบนล่าง
บนล่าง วิ่งเจ็ดบ่พ่อ
วิ่งเจ็ด
วิ่งเจ็ด
วิ่งหรือรูดกับตัวเดียวกันเลยละ
ครับผมพ่อวิ่งเจ็ดบนล่างครับ
เออ เจาะ
ครับผม
เลขสองตัวบน
ยังก็พ่อ
สองตัวบน
ครับผมพ่อสองตัวบนครับ
เจ็ดศูนย์
เจ็ดศูนย์ครับ
เจ็ดหนึ่ง
เจ็ดหนึ่งครับ
เจ็ดสอง
เจ็ดสองครับ
เอาตัวกันน้ำบ่
เราจะพ่อครับผม
ตัวกัน ตัวกันบนนะ
ครับผมครับ
หกศูนย์
หกศูนย์ครับ
หกหนึ่ง
หกหนึ่งครับ
หกสอง
หกสองครับ
แปดศูนย์
แปดศูนย์ครับผมพ่อ
แปดหนึ่ง
แปดหนึ่งครับ
แปดสอง
แปดสองครับผมพ่อ
อ่า
ขึ้นหลายเถอะพ่อ
เลขเก้าเลขเก้าชุดนี่เข้ามาสี่งวดแล้ว
เลขเก้าคู่นี่เข้ามาสี่งวดที่พ่อ
แมน
บนหรือล่างครับผมพ่อนี่ครับผม
เขาเขาสี่งวดแล้ว
ครับพ่อ
ก็
บนหรือล่างครับผมเนี่ยพ่อ
เล่นไปที่เจ็ด
ฮะ
เล่นไปที่เจ็ด
ครับผมครับ บนหรือล่างครับผมนี่เก้าคู่นี่ครับผม
บนอย่างเดียว
บนอย่างเดียวครับผมพ่อโอเคครับผม กลับไหมครับผมกลับไหมครับ
ไม่ต้องกลับ
ไม่ต้องกลับครับผม
มันใจอะนะขอคุยแหน่งวด
งั้นมาพ่อ แล้วพ่อครับผมเลขสี่คู่เลขเก้าคู่นี่ เขามาสี่งวดที่พ่อ
เขามาสี่งวดแล้ว
เขามาสี่งวดครับผมเนาะ ตกกันมีหกหนึ่งหกสองหกสามแปดหนึ่งแปดสองแปดสามที่พ่อ
ตัวกันหกศูนย์หกหนึ่งหกสอง
เออ โฟผิดครับผม หกหนึ่งหกหกศูนย์หกหนึ่งหกสองแปดศูนย์แปดหนึ่งแปดสองที่พ่อ
เออ แมน
ครับผม
เน้นไปที่เจ็ด
เน้นที่เจ็ดศูนย์เจ็ดหนึ่งเจ็ดสองมันมาพ่อ
แมน
ครับผม
อ่าตอนนี้ล่างมานี่
ล่างครับผมครับ
ล่างวิ่งเจ็ด
ล่าง เจ็ดครับ
ศูนย์เจ็ด
ศูนย์เจ็ดครับ
เจ็ดเจ็ด
เจ็ดเจ็ดครับ
เจ็ดเก้า
เจ็ดเก้าครับ
กันศูนย์เก้า
กันศูนย์เก้าครับผม
สามตัวบนนะบ่
สามตัวบนมีกี่คู่ครับผมพ่อ
สามคู่
สามคู่เอามาเลยครับ
เพียงดวงก็เด้อ
ครับผมพ่อครับ
สามเจ็ดศูนย์
สามเจ็ดศูนย์
สามเจ็ดหนึ่ง
สามเจ็ดหนึ่ง
สามเจ็ดสอง
สามเจ็ดสองครับผม
แมน
แล้วล่างครับผมพ่อเน้นตัวไหนครับผมล่างครับเน้นตัวไหนครับ
ล่างเน้นไปที่เจ็ดสามตัวสามคู่นั่นแหละเจ็ดเจ็ดศูนย์เจ็ดเจ็ดเก้า
อ๋อศูนย์เจ็ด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 เก้านะพ่อครับ
เอ่อล่างกับเข้ามาสี่งวดแล้วเด้อ
อ๋อครับผม บนล่างเขามาซีงวดครับผมเนาะชุดเต็มบนเขามาซีงวดครับผม
เออ
อ๋อครับผมพ่อ นึกว่าปูหาเจ็ดแปดพ่อหูบ่ดีบ่ <laughs> ได้ยินได้ยินเสียงผมบ่นี่ครับผมนี่
ฮะ ได้ยินอยู่
นึกว่าไปยินนึกว่าหูบ่ดีคือปูหาเจ็ดแปด
อยู่อยู่กับปูหาเจ็ดแปดบ่
<laughs> บ่ครับผมไปหาเพิ่นมาครับผมมื้อเช้านี่เพิ่นบ่อยู่ครับผมพ่อครับปูบ่อยู่ครับ
อ๋อ
จักไปไสบ่นี่ครับ
เพิ่นไปไสล่ะ
บ่รู้ครับผมโทรไปก็บ่รับสายครับผม
โอ้ยบ่เป็นถือกับบ่
จักครับผมพ่อ อืม บนเจ็ดศูนย์เจ็ดหนึ่งเจ็ดสองเน้นนะพ่อเนาะ
แอน
อ๋อครับผมตกกันมีหกศูนย์หกหนึ่งหกสองแปดศูนย์แปดหนึ่งแปดสองเลขเก้าคู่นี่เขามาสี่งวดติดต่อกันที่พ่อ
แอนข้างล่างก็สี่งวดติดต่อกัน
ครับผมครับ ล่างก็มีศูนย์เจ็ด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 เก้าตกกันมีศูนย์เก้าเนาะพ่อเนาะ
อ่าอันนี้สูตรแรกเอาสูตรสองบ่
ครับผม บ่พ่อเอาหลายสูตรเลยพ่อสูตรนี้มันเต็มนาแล้วครับผม
สูตรสองนี่เดี๋ยวเล่นๆดิ
มันเต็มนาเลยพ่อนี่นะ
ฮะ
มันเต็มนาแล้วครับผมเอาสูตรเดียวนี้แหละครับผมพ่อ
สามตัวเน้นๆนะครับ เอาเอาโอเคโอเค
สะ ครับผมพ่อเอาสูตร
ไม่เป็นไร
ครับผมพ่อเอาสูตรนี่แหละเพราะว่ามันเต็มหน้าแล้วนี่ ครับผม ขอบคุณอะไรครับผมพ่อครับผมครับ
ครับผม
ครับผมครับ
ขอให้โชคดี
สา
ทุกท่าน
ธุครับผม
ช่วยกดติดตามช่อง สำเร็จสุทธิบุญเซียนอุดรหน่อยเด้อ
ครับผมได้ครับผมพ่อ ครับผมครับสวัสดีครับผมพ่อครับผมครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับผมสวัสดีครับผม นึกว่า หูบดีคือปูหาเจ็ดแปดครับผมเนาะ <laughs> เสียงดังครับผมคลิปนี้ครับผมเนาะ กันนี่ครับผมเนาะหลังจากที่ผมโทรคุยกับ เซียนอุดรครับผม พ่อเพิ่นว่าครับผมเด้อ เลข เก้าคู่นี้ครับผมเนาะ บนครับ เข้ามาแล้ว สี่งวดติดต่อกันครับผมเนาะ นี่ครับผม บนครับผมวิ่งเจ็ด เม็ดเดียวครับ จับคู่ครับผมเนาะเจ็ดศูนย์เจ็ดหนึ่งเจ็ดสองหกศูนย์หกหนึ่งหกสองแปดศูนย์แปดหนึ่งแปดสองครับผม เลขสามตัวสามเจ็ดหนึ่งสามเจ็ดสอง สาม เจ็ดศูนย์ครับผมเนาะสามเจ็ดศูนย์สามเจ็ดหนึ่งสามเจ็ดสองครับผม สามเป็นหลักร้อยครับผมเด้อ พ่อว่าครับผมเนาะ ตรงตรงไม่ต้องกลับครับผม ทั้งบนและล่างครับผมเนาะล่างครับผม ล่างก็วิ่งเจ็ดครับผม จับคู่ครับผมเนาะศูนย์เจ็ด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 เก้าตัวกันศูนย์เก้าครับ แคปหน้าจอครับผมนี่ครับ ตามนี้เลยครับผมเด้อ ของ เซียนอุดรครับผมเนาะ นี่ครับผม ตามนี้เลยครับผม กระสุดท่านี้ครับผมเนาะก็ขออวยพรให้ เอฟ ซี ทั้งช่องที่เบิ่งคลิปนี้ ก็ให้เดินทางแคล้วคลาดปลอดภัยครับผมอย่าเจ็บอย่าจนครับผมเด้อคลิปนี้ก็สวัสดีครับผมเจอกันคลิปหน้าครับ แคปหน้าจอครับผม